สวัสดีครับ วันนี้ร้านพระเครื่องเวชศรีจะมีเหรียญที่ระลึกของในหลวงรัชกาลที่เก้ามาแนะนำครับ เป็นเหรียญที่ระลึกพระพุทธปัญจภาคี เป็นพิมพ์เล็กหรือเหรียญเล็กนะครับ เพราะพิมพ์ใหญ่ทำทำคลิปไปให้ดูแล้วฮะ เดี๋ยวดูเหรียญแรกกันนะครับ นี่ฮะ พิมพ์เล็ก พิมพ์เล็กแต่เหรียญสวยมากเลยนะครับ นี่ฮะ องค์แรกเป็นอะไร หลวงพ่อมงคลบพิตรใช่ฮะ พระมงคลบพิตร เหรียญเล็ก เหรียญที่สองจะเป็นพระนิรันตรายนะครับเหรียญที่สามจะเป็นพระพุทธชินสีนะครับ ผิวเดิมดีครับ ดูง่าย พิมพ์เล็กก็หาเจอไม่ง่ายนะครับตอนนี้นะครับ องค์ที่สี่ก็จะเป็นพระพุทธชินราชนะครับ ถ่ายยากชัดยากนิดนึงเพราะแสงวาบนะครับ เหรียญที่ห้าจะเป็นหลวงพ่อโสธรนะครับ หลวงพ่อโสธรท่านใดสนใจก็แอดไลน์เบอร์โทรตามที่ขึ้นหน้าจอนะครับ หรือดูตามคำอธิบายนะขอรูปชัดๆ ขอเอกสารเพิ่มเติมก่อนตัดสินใจได้เลยนะครับ เนี่ยฮะมีกล่องเดิม กล่องสวยกำมะหยี่นะครับ ขอบคุณมากครับ